อ่ะ พี่ตัดไปที่ Visualizer ค่ะ น้ำเต็มหม้อ ตวงได้สามลิตรหม้อใบนี้จุน้ำได้เท่าไหร่คะ ก็สามลิตรจะมากกว่านี้ได้ไหม ไม่ได้มันก็ล้นออกไปนั่นเองมันก็จุได้แค่ สามลิตร อ้าวเขียนลงในสมุดค่ะ เฉพาะคำตอบตัดไปที่สไลด์ค่ะ ตอบตอบเลยข้อที่หนึ่งไม่ต้องลอกโจทย์นะลูก ไม่ต้องลอกโจทย์ ถ้าน้ำเต็มหม้อตวงได้สามลิตรหม้อใบนี้ก็ต้องจุน้ำได้แค่สามลิตรจะมากกว่านี้ไม่ได้ ตอบอย่างเดียวเขียนหรือยังคะ เขียนหรือยังเอ่ย มีบางคนยังไม่เริ่มเลย
ใบนี้จุสามลิตร
ใช่หม้อใบนี้จุสามลิตรแค่นั้น จะไปบอกว่าหม้อใบนี้จุหกลิตรได้ไหม ไม่ได้ก็มันเต็มแค่สามลิตรเราจะตวงแล้วเต็มแค่สามลิตรก็คือสามลิตรนั่นเองนะคะ ข้อที่สอง น้ำเต็มถังตวงได้ห้าลิตร ถังใบนี้จุน้ำเท่าไหร่คะ ก็ห้าลิตรนั่นเอง จะไปบอกว่าสิบลิตรได้ไหม <laughs> อยู่มันหกอยู่ตรงพื้นนะครับเออ เขียนหรือยังเอ่ย เขียนเขียนหรือยังคะ ใครยังไม่เขียนอีกใครคุยกันคะ เรียบร้อยแล้ว underline เรียบร้อยยังคะลูก กลุ่มโน้นเรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยแล้วต่อไปข้อที่ สาม น้ำเต็มแก้ว ซันดรีมตวงน้ำเต็มแก้วเต็มเลยนะ ตวงได้สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรถามว่าแก้วใบนี้จุน้ำเท่าไหร่คะ เออก็สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนั่นแหละ น้ำใบนี้จุ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรจะไปบอกว่าสามร้อย สี่ร้อยมิลลิลิตรได้ไหม ไม่ได้ก็มันจุเต็มได้แค่นั้น สังเกตคำว่าเต็มนะคะ เรียบร้อยไหมคะ underline underline ยัง ยังไม่หยิบไม้บรรทัดเลย น้องฝ่ายหยิบหรือยังคะไม้บรรทัด ขีดด้วยมือได้ไหม มีใครบ้างไหมขีดด้วยมือ อย่าเชียวนะ ได้กินนมเปี๊ยะใส่ไข่เค็มแน่ๆข้อที่สี่ น้ำเต็มกา ตาโตตวงน้ำเต็มกาเลยตวงได้แปดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ตาโตถามซันดรีมกาใบนี้จุน้ำเท่าไหร่ซันดรีมตอบว่า แปดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเออ จะบอกไปว่ากา ที่ตาโตเนี่ยนะเทน้ำเข้าไป มันเป็นหนึ่งพันมิลลิลิตรมันจะได้ไหมเนี่ยก็มันเต็มได้แค่นั้นน่ะ ข้อที่ ห้าข้อที่สี่เรียบร้อยยังลูก underline ข้อที่ห้า น้ำเต็มปี๊บ ตวงได้ ยี่สิบลิตร เยอะไหมยี่สิบลิตร เยอะ ถามว่า ปี๊บใบนี้จุน้ำเท่าใด ก็ยี่สิบลิตรมันได้แค่นั้นนั่นเองเออ ตอนนี้ห้ามโทรเข้ามานะคะห้ามโทรเข้ามานะ เพราะว่า คุณครูกำลัง on air อยู่ สดสด underline underline ยังคะ ยังอีกเหรอ underline แล้วข้อที่หก น้ำเต็มคนโท รู้จักคนโทไหม รู้จักแล้วนะ ตวงได้ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เต็มเลยนะเต็มคนโทเลยเต็มถึงปากมาเลยอะ่ะ ถามว่าคนโทใบนี้จุเท่าใด จุน้ำเท่าใดคะ ก็สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนั่นแหละ Underline ข้อที่ เจ็ดทันไหมเอ่ยทันไหม รัชชานนท์ ถือถังมาแล้วก็เติมน้ำเต็มถังเลยรัชชานนท์ตวงตวงแล้ว ได้เจ็ดลิตร ถามว่ารัชชานนท์ถามเพื่อนๆว่าถังใบนี้จุน้ำได้เท่าใด ถังใบนี้จุน้ำได้เจ็ดลิตรถูกต้องค่ะ เรียบร้อยไหมคะ underline ต่อไป ข้อสองอีกหน้าหนึ่ง จงพิจารณาภาพและข้อความใต้ภาพแล้วตอบว่าข้อความในข้อใดถูกหรือผิด คุณครูจะให้เขียนเครื่องหมายดีไหมถูกก็ใส่เครื่องหมายถูกผิดก็ใส่เครื่องหมายผิดอ่ะข้อที่หนึ่ง กล่องในกล่องมีน้ำ สองร้อยมิลลิลิตร เนี่ยมีแค่เนี้ย แล้วก็ถามว่ากล่องใบนี้จุน้ำสองร้อยมิลลิลิตรถูกหรือผิด ถูกหรือผิด มันจุได้มากกว่าไหมเนี่ย คะ ในกล่องนี้มีน้ำแค่สองร้อยมิลลิลิตรเนี่ยเขาเติมได้แค่นี้เองเหลือที่ว่างไหมเนี่ย มันสามารถเติมน้ำได้อีกไหม สามารถเติมได้อีกเพราะฉะนั้นกล่องใบนี้จะบอกว่ากล่องใบนี้จุน้ำสองร้อยมิลลิลิตร มันใช่เหรอ มันต้องมันเออถ้าเทน้ำขึ้นเข้าไปอีกเนี่ยมันจะต้องได้มากกว่าสองร้อยมิลลิลิตรแน่นอนเพราะฉะนั้นข้อนี้ ข้อที่หนึ่ง ขอโทษนะคะ เดี๋ยวขอคุณครูขอ